สวัสดีครับผม Sarawut นะครับเจ้าของร้านรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าราคายุติธรรม by Sarawut ครับ วันนี้จะมาแนะนำเหรียญห้าบาทที่มีมูลค่า สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คือเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ สาเหตุที่เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีราคาสูงนะครับคือจำนวนผลิตที่ค่อนข้างน้อยมากนะครับ ผลิตแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับ นี่นะครับ แต่ระวังนะครับเหรียญนี้มีปลอมนะครับโดยการเอาเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาดัดแปลงนะฮะคือดัดแปลง โดยการเจียออกนะฮะแต่เหรียญก็มีตำหนิแต่ละปีแต่ละบล็อกก็มีตำหนิของมันนะครับ ท่านใดมีต้องการขายก็ส่งสามารถส่งรูปมาทางเพจใต้ลิงก์นี้ใต้ลิงก์โพสต์ได้เลยนะครับใต้ลิงก์ได้เลยนะ เหรียญห้าบาทที่มีราคามีสองปีนะครับที่มีราคาคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ แต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้จะรับอยู่ระหว่าง สามร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับตามสภาพ ครับอย่างนี้รับสี่ร้อยนะครับสภาพนี้ผ่านใช้งาน นะอย่างนี้รับสี่ร้อยนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สภาพนี้ฮะผมรับ ห้าพัน นะครับนี่สภาพนี้ผ่านใช้งานแต่สภาพก็ดูดีอยู่ครับ แต่ถ้าไม่ผ่านใช้งานนี่ผมรับสภาพสวยนะมันผิวสวยเลยผมรับ หนึ่งหมื่น นะครับ ถ้าใครมีส่งรูปมาให้ดูนะครับได้นะครับ ทาง ไอ ดี LINE at tingnhon นะครับ หรือส่งมาในเพจก็ได้นะครับลิงก์เพจใต้ ใต้โพสต์นะครับใต้คลิป เพจ Facebook นะครับ ส่งมาให้ดูได้นะครับ รับซื้อจริงแน่นอนครับ